สวัสดีครับ หลายท่านถามผมเหมือนกันครับว่าไอ้ Fucoidan ในอูมินะครับมันคืออะไรนะครับ และมันดีต่อโรคต่างๆอย่างไรครับ ผมจึงพาท่านมาพบกับผู้เชี่ยวชาญครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับไอ้ Fucoidan นี่ครับมันคืออะไรครับ แล้วมันดีต่อโรคต่างๆได้ไงครับหมอ
ครับ Fucoidan นะครับมันคือสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลหรืออาจเรียกว่าสาหร่ายสีน้ำตาล
ครับ
ซึ่งต้นกำเนิดเนี่ยอยู่แถบประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์พบว่าคนญี่ปุ่นอายุยืนก็เลยเสาะหาว่าเอ๊ะเหตุเหตุผลหนึ่งของเขาเนี่ยคือการกินสาหร่ายเป็นประจำทุกๆวัน
ครับ
นะครับก็มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายที่พบว่าสาหร่ายทะเลตัวเนี้ยหรือ Fucoidan สารสกัดตัวเนี้ยนะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโรคและก็ความปกติทางในร่างกายเราเนี่ยหลายส่วนมากทีเดียวครับ
ครับ เอ๊ะตกลง Fucoidan เป็นสารสกัดมาแล้ว หรือว่าเป็นมันคือสาหร่ายครับหมอ
สารสกัดจากสาหร่ายครับ
อ๋อ คือมันเข้มข้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับมันไม่ได้ไม่ได้เอาสาหร่ายมามาบดๆแล้วใส่ให้เรากินนะฮะอ่ามันคือสารสกัดตัวหนึ่งจากสาหร่ายครับ
อ่าครับครับ อ๋อคือสกัดมาแล้วแสดงว่าก็จะเข้มข้น
ครับใช่
ใช่ไหมครับ แล้วมันเอ่อช่วยโรคอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
มันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มอาการต่างๆที่มีความปกติเรื่องของความเสื่อม
ความเสื่อมเหรอครับ
นะความเสื่อมนะอาการที่เกี่ยวข้องกับการขาดเลือด
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบเรื้อรัง
อืม
การติดเชื้อนะครับซึ่งต้องการภูมิต้านทาน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้นอกจากนั้นยังช่วยเรื่องของเซลล์ที่กำลังจะกลายตัวเป็นมะเร็ง
แม่ฟัง
ครับ
ผมผมขออภัยพอดีผมเป็นชาวบ้านฟังแล้วงงครับตกลงมันจะมีส่วนช่วยในโรคอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ถ้าถามถึงโรคอะไรเนี่ยต้องต้องต้องดูว่าโรคที่เช่นเกี่ยวข้องความเสื่อม
ความเสื่อมเออมีอะไรบ้างครับหมอครับ
ความเสื่อมก็พอเราอายุมากขึ้นความเสื่อมก็มากขึ้น
ครับ อืม
เช่นผิวพรรณเสื่อมแล้วก็แก่ลงสมองเสื่อมก็เป็นอัลไซเมอร์หัวใจเราเสื่อมทำงานไม่ดีเราก็อาจจะเป็นโรคหัวใจไตเสื่อมก็เป็นไตทำงานหนักขึ้นเป็นโรคไตนะครับตับอ่อนเสื่อมก็เป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวาน
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อครับ
นะครับตับตับเสื่อมก็ทำให้หลับขับสารพิษไม่ได้งั้นตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสร้างสเต็มเซลล์ไปซ่อมตรงนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อม
อ๋อครับเอ๊ะแล้วมันมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้บ้างไหมครับคุณหมอ
ครับ พูดถึงงานวิจัยของ Fucoidan เนี่ยนะฮะผมติดตามงานวิจัยมาตั้งแต่ประมาณปี
ครับ
ศูนย์เจ็ด นะ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม
จนถึงปี สองศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยนะครับ
ครับ
มีงานวิจัยใหม่ๆเลยนะฮะภายใน
ครับ
หก ปีเนี่ยประมาณ สามร้อย งานวิจัย
สามร้อยเลยครับโอ้โห
ถ้ารวมของเก่าตั้งแต่ก่อนที่ผมเริ่มจะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยรวมแล้วตอนนี้ประมาณพันงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นงานวิจัยที่เขาจะบอกเลยเป็นงานวิจัย
ครับ
Fucoidan เกี่ยวข้องกับมะเร็งเกี่ยวข้องกับเบาหวานเกี่ยวข้องกับ blood pressure ก็คือน้ำตาลโทษไขความดันในเลือดสูง
อ๋อครับ อย่างอย่างที่คุณหมอกำลังให้ผมดูนี่ใช่ไหมครับ
นะ ครับ ในถ้าเกิดสนใจจะเข้าไปดูเองเนี่ยก็เข้าในดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู pubmed p u b pub med med com
อ่า นี่ครับผมเปิดดูแล้วคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็พิมพ์ search
ครับ
search ก็พิมพ์ว่า Fucoidan ก็สะกด F U C O I
ครับ
D A N Fucoidan
อ๋อมีอยู่เป็นเป็นพันเลยคุณหมอครับ เอ๊ะแล้วแต่ปรากฏว่าในนี้เขาเห็นว่ามี Fucoidan กับ cancer กับ diabetes นี่คืออะไรครับ
cancer คือมะเร็ง Diabetes คือเบาหวาน
ครับ
นะครับ แล้วก็ arthritis คือข้ออักเสบนะครับ
หมายถึงว่ามันมีงานวิจัยเรื่องของที่ว่า Fucoidan มันช่วยมะเร็งได้ได้ยังไงใช่ไหมครับหรือเบาหวานได้อย่างไร
ครับ ครับ
โอ้นี่เหมือนกับว่ามันจะมีงานวิจัยและมีส่วนช่วยในโรคต่างๆเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เขา
เหตุผลอะไรครับที่ทำให้ Fucoidan นะครับมันอะไรนะฮะมีส่วนช่วยในโรคต่างๆได้ขนาดนี้
คือตัวโมเลกุลของมันเนี่ยเป็นโมเลกุลอาจจะเรียกว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะครับเราเรียกเป็นโพลีแซคคาไรด์ก็คือโมเลกุลของน้ำตาลเชิงซ้อน
อืม
แล้วก็มันมีพิเศษตรงขาของมันเนี่ยนะฮะจะมีตัว S ก็คือภาษาเคมี S เนี่ยภาษาบ้านเราเรียกกำมะถัน
ครับ
นะครับ ทางสูตรเคมีเราเรียกว่าเป็นซัลเฟตนะซัลเฟต
อืม
N ก็คือส่วนปลาย
ครับ
นะครับ ส่วนปลายเนี่ยมีโมเลกุลกำมะถันต่างพวกนี้ไอ้โมเลกุลกำมะถันต่างๆเนี้ยมันไปเกาะกับผนังเซลล์ที่มันเข้าไปออกฤทธิ์นะครับ ก็เกิดกระบวนการทางเคมีโอ้โหซับซ้อนมากมาย
อืม ครับ
นะครับ เช่นเกิดกระบวนการ sulfonation คือซัลเฟตไปเกาะกับโมเลกุลภายในนะครับเรียกว่าซัลเฟตไปเกาะกัน
อืม ครับ
ก็เกิดปฏิกิริยาอีกเยอะแยะเลยนะครับเขาก็พบว่ามันเกิดปฏิกิริยาต่างๆ เช่นเพิ่มการไหลเวียนเลือดมากขึ้น
อ๋อครับเพิ่มเลือดมากขึ้น
นะครับไปเกาะกับเซลล์ที่จะเป็นมะเร็งก็ทำให้เซลล์นั้นเนี่ยนะครับถูกจับกินหรือเซลล์มะเร็งนั้นฆ่าตัวตาย
อ๋อคือยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยอ๋อครับอืม
ใช่ แล้วก็ อาจจะไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ที่ออกจากไขกระดูกของคนทุกคนนะมีอยู่แล้วแหละแต่ออกเพิ่มขึ้น
ครับ อ๋อจำได้สิคุณหมอเคยบอกไว้ครั้งที่แล้วคือไอ้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะวิ่งไปตามที่ที่เป็นเซลล์ต่างๆของร่างกายแล้วซ่อมแซมใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ อ่ามันก็ไปซ่อมอ่าไปซ่อมครับ
อ่าก็ฟื้นฟูได้เลย
ใช่
ครับ
มีฤทธิ์ในการไปกระตุ้นนะเรียกว่าไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารอักเสบ
ครับ ครับ
นะครับสารอักเสบไปฤทธิ์ไปกระตุ้นไปยับยั้งโทษไปยับยั้งสารอักเสบพวกนี้
อ๋อหมายถึงว่าช่วยลดอาการอักเสบ
ลดอาการอักเสบงั้นเมื่อกี้ที่เราเห็นแวบๆเนี่ยนะมี arthritis คือข้ออักเสบเนี่ย
ทั่วร่างกายเลย ครับ ครับ
นะจริงๆอาการอักเสบตามผิวหนังนะหรือการอักเสบตามหลอดเลือดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายฤทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวขึ้นมา
อืม ครับ
ครับก็ทำให้คนที่แบบกำลังเจ็บคอหรือเป็นหวัดคัดจมูกแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดขาวก็ออกมาทำ ทำปฏิกิริยากับ <coughs> เซลล์เชื้อโรคพวกนั้น
อืมครับ
ดีกว่าการกินยาฆ่าเชื้อ
ครับ
ครับ
รายการของเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะฮะ ผู้ป่วยมากมายเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าหลายๆโรคเนี่ยครับมันก็มีส่วนช่วยได้นะครับ
ครับ ใช่
อ๋อก็เรียกว่าอันนี้ถือว่าเป็นสารที่ประโยชน์มากๆเลยครับต่อ
ครับ
มนุษยชาติทีเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่และราคาถูกครับ
นะครับ ถูกแล้วครับ
ถูกกว่ามะเร็งฮะ
<laughs>
<laughs> ราคาถูกกว่ามะเร็งเยอะเลยฮะ
จริงเลยครับครับคุณหมอครับแล้ว
ครับ ครับ
Fucoidan ถ้ามันดีขนาดนี้ครับผมเคยเห็นมา หลายรูปแบบนะครับก็จะเห็นมีแบบ
ครับในเมืองไทยมีขายใช่ไหมครับครับ
ที่เป็นใช่ครับที่เป็นแบบเม็ดนะครับกับแบบที่เป็นเจลนะครับ
ครับ
คุณหมอคิดว่าต้องมีหลักการอะไรบ้างครับที่จะแนะนำผู้ชมทางบ้านครับในการเลือกใช้
คือหลักการผมในการที่จะอยากให้ผู้ป่วยได้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ต้องได้สารนั้นเข้าไปจริงๆครับก็คือแบบเจลเนี่ยเป็นของเหลวก็จะดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดอยู่แล้วเมื่อเขาได้รับสารนั้นจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นจริง
อืม แล้วก็ดูดซึมได้เป็นอย่างดีด้วย
ใช่ครับ
ครับก็ทางรายการนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณนิติครับ
ทุกท่านครับ Fucoidan ครับก็คือของขวัญจากสวรรค์นะครับที่ธรรมชาติเนี่ยประทานมาให้เรานะครับและโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในรูปแบบเจลนะครับที่ รสชาติอร่อยนะฮะพกพาง่ายนะครับทานได้ทุกที่นะครับสะดวกทุกที่ทุกเวลานะครับและอูมิคือคำตอบสำหรับสุขภาพของท่านแน่นอนครับ